สืบเนื่องจาก กรณีที่ มีความเห็นต่างในเรื่องของ เอ็ม วี ที่เผยแพร่ในเรื่องของ ทศกัณฐ์นะครับ แล้วก็เป็นเป็น เอ็ม วี ที่ผลิตขึ้นเพื่อเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยว ของไทย เรื่องนี้กระทรวงวัฒนธรรมก็อยากจะเรียนว่า ในประเด็นของทางวัฒนธรรมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันจริงๆแล้วก็เป็นพลวัต แล้วมันก็สามารถที่จะมีการ นอกจากจะเรื่องของการอนุรักษ์แล้วเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของการ พัฒนาเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะต้องมี ความคิดเห็นที่ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนี่ยได้ กระทรวงวัฒนธรรม รับทราบประเด็นปัญหาที่เกิดความเห็นต่างกันในครั้งนี้ แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจหรือมีนโยบายที่จะมาแบน แต่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยคิดว่า ความเห็นต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกันได้ ในกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ จัดเวทีให้ได้ ฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนี่ยมีโอกาสมาพูดคุยกัน ซึ่งหลักๆแล้วก็คือ ฝ่ายที่เป็นผู้ผลิตนะครับ ก็คือคุณบัณฑิตทองดี แล้วก็ทางฝ่ายที่เห็นว่า เอ็ม วี นี้อาจจะไม่เหมาะสมเนี่ยก็มี ศิลปินแห่งชาติ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโขน แล้วก็เป็นตัวแสดงที่เป็นทศกัณฐ์ ก็คืออาจารย์ จตุพรใช่ไหมอาจารย์จตุพรท่านก็มาร่วมประชุมแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นต่างๆ จากที่ได้ประชุมและก็ได้รับฟังข้อคิดเห็นเนี่ยผมก็ต้องขอชื่นชมทุกฝ่าย นะครับ ก็คือ ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ได้คุยกันอย่าง ปรองดอง แล้วก็ได้รับแล้วก็เปิดใจทั้งสองฝ่าย รับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายในนี้อย่างเต็มที่ แล้วฝ่ายที่เป็นฝ่ายของอาจารย์บัณฑิตนี่ก็ต้องต้องชมเชยว่าเป็น ผู้ผลิตแล้วก็เป็นเป็น เป็นเป็น เป็นเป็นผู้ที่รับฟังความคิดเห็น แล้วก็ได้นำข้อคิดเห็นของฝ่ายศิลปินเนี่ยไป ปรับปรุง และขณะนี้ก็ได้ผลิตแล้ว แล้วก็ ทางฝ่ายศิลปินนี่ก็มีทั้ง บุคลากรที่เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาที่เกี่ยวกับโขนเนี่ยท่านก็ได้ดูแล้ว ท่านก็เห็นว่าที่ทำออกมานี้ก็สามารถ ก็เหมาะสมดีแล้ว เพราะฉะนั้นในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ ขอแสดงความชื่นชมที่เราเนี่ยสามเมื่อมีประเด็นปัญหาทางวัฒนธรรม ซึ่งวัฒนธรรมเนี่ยก็ก็ควรจะเป็นเครื่องมือในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในสังคมไทย หากแม้มีอะไรที่เห็นไม่เหมือนกันก็ควรจะมาพูดคุยกันให้เกิดความชัดเจนและก็ความกระจ่าง และณบัดนี้ ก็ได้พูดคุยกันแล้วก็มีความกระจ่างชัดเจนนะครับแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้รับมอบหมายจาก ที่ท่านนายกได้มอบหมายกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยลงมาดูแลเรื่องนี้กระทรวงวัฒนธรรมก็กำลังจะรายงานท่านนายกแล้วก็ ต่อไปเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมก็คิดว่านะก็จะต้องมี การจัดกิจกรรมและโครงการให้ความรู้โดยเฉพาะอย่างเรื่องในเรื่องของโขนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น การแสดงแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่นของไทย นะครับก็จะมีการ ทำโครงการโขนสัญจรไปยังจังหวัดต่างๆต่อไป
ในส่วนที่จะรายงานท่านนายกรัฐมนตรีนี่คือรายงานในเรื่องใดบ้างครับท่าน
ก็จะพูดก็คงจะรายงาน ในประเด็นที่ ก็คงอันดับแรกก็คงลำดับเหตุการณ์ที่เกิด เกิดเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ สิ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมได้มีการเชิญ ผู้ผลิตนะครับเชิญ ครูที่เป็นครู โขนแล้วก็เป็น ศิลปินแห่งชาติด้าน ด้านโขนที่แสดงตัวเป็นตัวทศกัณฐ์เนี่ยว่าเราได้มีการประเด็นมีประเด็นในการพูดคุยกันอย่างไร แล้วก็ได้มีความคิดเห็นอย่างไรในแต่ละฝ่าย แล้วก็เราก็สามารถหาจุดตรงกลางได้ ว่า สามารถที่จะเป็นจุดที่ ยอมรับได้ทั้งสองฝ่าย
ก็คือเรื่องนี้มันได้ข้อยุติแล้วใช่ไหมครับ
ได้มีข้อยุติเรียบร้อย
ที่ท่านบอกว่าผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจสอบแล้วเนี่ยครับเป็นหน่วยงานไหนแล้วตรวจสอบไปเมื่อไหร่ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้เป็นไม่ได้ถือว่าเป็นการตรวจสอบนะครับก็ถือว่าเมื่อทาง ทางคุณบัณฑิตเขาได้รับ ข้อคิดเห็นต่างๆเนี่ยเขาก็ไปปรับปรุงและขณะนี้ก็ เอ็ม วี ก็ได้มีการเผยแพร่แล้วเราก็ได้สอบถามทางศิลปินที่ที่ที่เคยให้ความคิดเห็นเนี่ยท่านก็บอกว่าอันเนี้ยดี อันเนี้ยใช้ได้เลย
ระบุตัวศิลปินได้ไหมครับว่าเป็นใครอยู่ในกระทรวงหรือเปล่าครับ
ก็ก็ก็หลายคนนะ
คือที่ไปคุยกับคุณบัณฑิตก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือฉบับที่เผยแพร่นี้คือ
แล้วก็ที่ที่วันนี้ก็ได้คุยกับท่านท่านอธิการบดี สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ท่านก็ซึ่งท่านก็เป็นศิลปินแห่งชาติแต่แต่ท่านไม่เป็นไม่ได้เป็นสาขาเรื่องโขนที่ก็บอกอันเนี้ยดูดูแล้วดูดี
อย่างกรณีที่ทูลกระหม่อมหญิงได้มีการโพสต์ข้อความขึ้นมาครับตรงนี้ได้มีส่วนในการพิจารณาอย่างไรบ้างไหมครับในกระทรวง
คือคือเรื่องนี้เอ่อเราก็ไม่อาจเอื้อม
คือเรื่องนี้เหมือนเป็นบทเรียนที่เกิดขึ้นในในทางที่การนำศิลปวัฒนธรรมไปใช้ค่ะ อนาคตถ้ามันมีกรณีที่จะเอาเรื่องพวกนี้ไปใช้อีก อย่างเงี้ยค่ะ เรากระทรวงเราอยากจะเปิดข้อเสนอยังไงให้พูดถึงได้บ้างคะ
ก็กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเรามีตอนนี้เรามีคณะกรรมการอยู่ชุดหนึ่งคือคณะกรรมการส่งเสริม วัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยนะครับซึ่งซึ่งใน คณะกรรมการส่งเสริมวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยเนี่ยก็คงจะได้ประมวลประเด็นต่างๆโดยเฉพาะในเรื่อง ของศิลปวัฒนธรรมที่เกิดความขัดแย้งเนี่ยรวมตั้งแต่ก่อนแล้วก็เคยในสังคมไทยแล้วก็เคยเกิดความเห็นต่างในเรื่องของภาพยนตร์เรื่องอาบัตินะอันนั้นก็เคยมีเพราะฉะนั้นในเกิดเวลาเรามีประเด็นปัญหาของความขัดแย้งนี้เราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเนี่ยอย่างอย่างนุ่มนวลได้นะครับโดย ใช้วัฒนธรรมไทยเนี่ยคือคนที่เห็นต่างเนี่ยก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้แล้วก็ ก็อยากจะให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ที่เป็นการสร้างสรรค์แสดงความคิดเห็นต่างอย่างสร้างสรรค์และสังคมไทยเราเนี่ยก็จะเป็น สังคมที่ มีวัฒนธรรมที่สวยงามแล้วเราก็จะอยู่กันอย่างอย่างอย่าง อย่างปองดองและสมานฉันท์
ท่านรัฐมนตรีเห็น เอ็ม วี นั้นแล้วใช่ไหมครับ
เห็นแล้วครับ
ครับ แล้วมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมที่เราเห็นว่าน่าชื่นชมไหมครับ
ก็มีก็มีส่วนบางตอนที่ก็ได้มีการตัดออกไปบ้างแล้วก็มี ใส่เข้ามาใหม่บ้างอะไรเงี้ยที่ใส่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้อรรถรสหรือ เอ่อความน่าสนใจเนี่ยลดน้อยลง
แค่สมภพนี่ยังอยู่ใช่ไหม
ใช่
ที่
ดูแล้ว
แค่สม
ไม่
แค่ขนมครกยังอยู่ ไม่อยู่
ไม่ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่
ที่ที่มีการพูดคุยกัน
คือคือเราไม่ได้คือเราไม่ได้ไปบอกว่าฉากนั้นตัดฉากนี้ตัดก็เพียงแต่ว่า ท่านท่านศิลปินเนี่ยท่านก็ให้ข้อคิดว่า สิ่งที่จะนำเสนอนั้นควรจะเป็นลักษณะเช่นใด
ตามข้อที่จริง
เราไม่ได้เราไม่ได้กำหนดตัดแล้วเราไม่มีนโยบายว่าจะต้องแบนเราไม่มีอำนาจแบน
ตอนตอนนี้นี่มีข้อเท็จจริงหรือยังครับว่าทาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนี่มีส่วนร่วมในการทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้หรือเปล่า
อันนี้เราเราเรายังไม่ได้คุยกัน
ท่านท่านรัฐมนตรี การท่องเที่ยวและกีฬาก็ก็ไม่ได้ชี้แจงเรื่องนี้ใช่ไหม
อ๋อท่านท่านท่านส่งเมสเสจมา
การการไปจำกัดหรือว่าการแสดงความเห็นที่ มัน ในทำนองว่าจะต้องอนุรักษ์ไว้เนี่ยมันอาจจะมีผลต่อ การที่คนจะเข้าถึงโขนในคนรุ่นใหม่มากน้อยขนาดไหนครับท่าน
ยังไง
ก็คือก็คือการที่มีข้อตกลงกันทุกฝ่ายนะครับแต่ในขณะเดียวกันบางคนก็มองว่า เอ่อการแสดงโขนเนี่ย น่าจะมีการปรับปรุงไปตามยุคสมัยเนี่ยฮะท่านท่านมองว่ายังไงไหมฮะ
วัฒนธรรมเนี่ยเป็นพลวัต มันถ้าอยู่เฉยๆมันก็นิ่งแล้วมันก็ตายไป เพราะฉะนั้น จากโขนที่เราเคยมีสมัยสมเด็จพระนารายณ์แล้วก็มีจดหมายเหตุชาวต่างประเทศที่พูดถึงโขนการแสดงในสมัยอยุธยาเนี่ยกับปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีการพัฒนารูปแบบการแสดงไปเรื่อยๆ แล้วประเทศไทยเราเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องบอกว่าศิลปะวัฒนธรรมทุกสาขาที่มีอยู่เนี่ยสามารถสืบทอดได้ แล้วก็จนมาเป็นมรดกของรุ่นเราเนี่ยก็ด้วยบรรพบุรุษที่ สั่งสมแล้วก็มีการพัฒนาอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างขบวนเรือพระราชพิธีเนี่ยพระราชพิธีจรดพระนางคานแรกนาขวัญเนี่ยเราทุกประเทศในย่านนี้มีหมดแต่ขณะนี้เราก็เป็นประเทศที่สามารถสืบทอดศิลปวัฒนธรรมนี้ได้อย่างเหนียวแน่นเป็นมรดกของคนรุ่นเราแล้วก็จะสืบทอดต่อไปถึงคนในอนาคตด้วย ดังนั้นโขนเนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรที่มันก็ต้องมีการพัฒนาเพราะทุกวันนี้การการเล่นโขนเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนจะเห็นได้ว่าเรามีเทคโนโลยีหนุมานก็เหาะเหินเดินอากาศอะไรได้นะแล้วเรามีแสงสีเสียงฉากเราก็ปรับปรุง ที่จะทำให้เกิดความน่าสนใจได้เดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนก็จะมีโขนซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็จะจะมีห้าสิบรอบเดี๋ยวนี้ก็ไม่พอแล้วก็ก็ขยายจำนวนรอบเพิ่มขึ้นไปทุกปีแล้วก็ได้รับแล้วแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีคนจองเต็มแล้วค่าเข้าชมเดี๋ยวนี้ก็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 เท่าไหร่นะประมาณ พันหรือสองพันบาทเนี่ยก็แสดงว่าคนเนี่ยไปดูไปดูโขนด้วยด้วยด้วยเห็นว่าโขนนั้นมันมีคุณค่าจริงๆ
ท่านครับในเอ่อในโลกโซเชียลหรือเด็กรุ่นใหม่ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยเรื่องเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะอาจจะมองว่าโขนกลายเป็นของสูงที่แตะต้องไม่ได้ ตรงนี้เราจะมีทางแก้ปัญหาหรือทำความเข้าใจกับคนรุ่นใหม่ตรงนี้ยังไงครับในเรื่องในกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วสร้างความเข้าใจยังไงครับ
อันนี้ก็ก็เป็นหน้าที่ที่เอ่อเราทุกคนที่ที่เราเข้าใจเนี่ยว่า เอ่อจากจากความเห็นต่างของกลุ่มคนซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เกิดขึ้นกรณีนี้กรณีเดียวใช่ไหมก็เคยเกิดขึ้นแล้วเรื่องเรื่องของความคิดเห็นที่ที่ที่ไม่ไม่สอดคล้องกัน ก็การที่จะทำให้เด็กเยาวชนเนี่ยเข้าใจเรื่องเรื่องโขนเป็นอย่างดีเนี่ยตอนนี้ทางทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย ได้รับนโยบายในเรื่องของเอ่อการรณรงค์ให้เด็กหนึ่งคนเล่นดนตรีได้หนึ่งชนิดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งทำให้คนเข้าใจเรื่องดนตรีไทยแต่ตอนนี้ทางกระทรวงก็มีโครงการที่จะส่งเสริมให้โรงเรียนต่างๆเนี่ยตั้งคณะโขนเยาวชนขึ้นมาเราก็ให้คนไปคิดตั้งแต่เรื่องการทำหัวโขน ที่ที่ทุกวันเนี้ยเวลาเด็กเล่นโขนเนี่ยก็จะไม่มีหัวโขนสำหรับเด็กต้องใช้หัวโขนสำหรับผู้ใหญ่ซึ่งก็ใหญ่เกินไปแล้วก็หนักตอนนี้ก็ให้ไปคิดว่าหัวโขนสำหรับเด็กเนี่ยและอาจจะมีน้ำหนักเบาแล้วก็อาจจะเป็นวัสดุเช่นเป็นไม่ใช่วัสดุที่เป็นแบบประดับเพชรพลอยพะรูพลาแต่ว่าเป็นอะไรที่เอ่อที่มันมันอะไรนะน้ำหนักเบาและราคาไม่แพงโรงเรียนก็สามารถจะตั้งคณะโขนได้อะไรเงี้ยนี่เราก็เป็นเป็นโครงการที่เราจะทำแคมเปญตั้งแต่ตุลานี้เป็นต้นไป
ก็คือศิลปวัฒนธรรมที่เรามีอยู่ก็สามารถเอามาปรับปรุงให้สร้างสรรค์
ปรับปรุงได้สามารถปรับปรุงได้
ให้มันให้มันเกิดเอ่อ
ใช่
ความสร้างสรรค์ได้แต่ว่าต้องอยู่ใน
ใช่
เอ่อความที่เหมาะสมด้วยหรือเปล่า
ความที่เหมาะสมเช่นตัวอย่างอย่างหัวโขนเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้อง หนักขนาดนั้นไม่อาจจะไม่อาจจะไม่อาจจะต้องเอ่อสำสำหรับการฝึกซ้อมเนี่ยอาจจะเป็นแบบง่ายๆอะไรเงี้ย
ต่อไปเราจะมีกำหนดกรอบแนวคิดไหมคะว่าการจะนำศิลปะวัฒนธรรมมาใช้ควรที่จะอยู่ในกรอบ ขนาดไหนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหานี้ซ้ำอีกอะค่ะ
ก็คิดว่าอันนี้เอ่อเอ่อท่านนายกอะท่านก็ให้นโยบายว่าเรื่องเอ่อวัฒนธรรมเนี่ยคือมันก็จะมีทั้งฝ่ายที่อนุรักษ์นิยมกับฝ่ายที่ต้องการเห็นการพัฒนาเปลี่ยนแปลงซึ่งจริงๆท่านก็เข้าใจท่านก็บอกว่าเอ่อทั้งอนุรักษ์และการการพัฒนาเนี่ยมันก็ต้องไปด้วยต้องไปควบคู่กันไปแต่การพัฒนาเนี่ยมันก็ต้องมีเหมือนกับมันก็น่าจะมีเอ่อกรอบหรือมีอะไรซึ่งเราก็คิดว่าเอ่อ สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องมาคิดร่วมกันกับคนในสังคม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าศิลปินอย่างเดียวแม้แต่ประชาชนก็ควรจะให้มีส่วนร่วมด้วย
อย่างอย่างตัวกรอบที่ว่านี้จะมีข้อสรุปยังไงเมื่อไหร่ยังไงครับจะต้องประชุมกันอีกหรือเปล่า
เออมันมันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ได้เป็นเป็นเป็นหลักตายตัวเนี่ยเพราะเราพูดว่าเป็นเป็นเป็นหลักเกณฑ์เนี่ยคนก็จะไม่ยอมรับอันนี้มันมันมันก็ขึ้นอยู่กับอาจจะไปเรียกว่าอาจจะมีมีแนวทางอะไรเงี้ยที่ที่ที่เมื่อนำไปไปไปใช้แล้วเนี่ยไม่เกิดความ
ครับ
เสียหายอะไร
จำเป็นไหมครับว่าถ้าหลังจากนี้มีคนทำเกี่ยวกับโขนอีกควรจะให้กระทรวงวัฒนธรรมมาตรวจสอบก่อนที่จะเผยแพร่
ปรึกษา
ปรึกษา
ก็สามารถเราก็ยินดีให้คำปรึกษาได้ เพราะเราไม่อยากจะทำตัวเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นอะไรนะเป็นเจ้ายุทธจักรที่จะกำหนดทุกอย่างเรื่องวัฒนธรรมวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคน